ใกล้สิ้นปีและมีรถราคาพิเศษมานำเสนอครับผม จัดโปรด้วยคันนี้เมื่อวานรีวิว เอ็ม สาม ไปแล้ววันนี้หารไปครึ่งหนึ่งแล้วกันกับแรงม้าของเขานะครับ หารไปเหลือ สองร้อย กว่าๆขับมันเหมือนกันใช้ชีวิตสนุกขับสนุกแน่นอน ไมล์ก็น้อยๆเพียง หกหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นนะครับ คันนี้ สามสามศูนย์ อี M Sport นะครับ ตัวท็อปสุดเลย ออปชั่น full มาก ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า Adaptive แอล อี ดี นะครับ กล้องมองรอบคันก็มีนะครับ Parking Sensor รอบคัน แม็กก็ M Sport สิบเก้า นิ้ว เบรกก็ M Sport เช่นเดียวกันนะครับ นี่เลยกระจกมองข้างไฟเลี้ยวก็มี Smart Entry สี่ บาน ออปชั่นครบจริง ๆ นะครับ ฝาท้ายก็มี Kick Sensor ไว้ให้ใช้งานแบบนี้นะครับ พื้นที่การเก็บของเก็บกระเป๋าเดินทางก็ทำได้ เบาะสามารถพับราบได้อีกเพิ่มพื้นที่การเก็บของเดินทาง สอง คนจะใส่อะไรก็ใส่ได้นะครับ เจ้าคันนี้เป็นแบบ plug-in แน่นอนประหยัดน้ำมันแน่ๆนะครับ จะวิ่งไฟฟ้าล้วนก็ทำได้เช่นเดียวกัน ภายในของเจ้าคันนี้ก็ได้เบาะหนังสีน้ำตาลมอคค่าแบบนี้ ปรับได้ สิบสี่ ทิศทางอีกต่างหากนะครับ จอกลางขนาด สิบ นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อได้ทุกรูปแบบ Apple CarPlay Android Auto ก็ใช้งานได้นะฮะ แอร์แยก สอง โซน ที่วางแก้วมีช่องเสียบสาย ยู เอส บี ก็มีเกียร์ก็เป็น แซด เอฟ แปด Speed เรียบร้อยนะครับผม โหมดการขับขี่มีมาให้เยอะแยะเลยนะครับ ถึง ห้า โหมดด้วยกัน เบรกมือก็มี เบรกโฮก็มี พวงมาลัย multifunction แบบสปอร์ตนะครับผม M Sport ด้วย และก็มี Paddle Shift มาให้ใช้งานหน้าปัดเรือนไมล์ก็เป็น Full แอล อี ดี นะครับ มาพร้อมกับเลขไมล์ที่ หกหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้น เครื่องเสียงรอบคันก็ยังได้Harman Kardon อีก ยังไม่พอคันนี้ออปชั่นสุดยอดไม่รู้จะพูดยังไง นี่เลยซันรูฟก็มีมาให้ครึ่งบานแบบนี้นะครับ เป็นม่านก่อน หนึ่ง ชั้น แล้วก็เป็นซันรูฟอีก หนึ่ง ชั้นนะครับ ด้านหลังยังมีแอร์หลังมาให้ใช้งานด้วย และซีรีส์สามตัวนี้นั่งสบายแน่นอนหลังไม่ค่อยชันแล้ว แล้วเวลาเดินทางกลางคืนเนี่ยก็มี ambient light มาให้ใช้งานอีกตั้ง สิบเอ็ด สีด้วย เดี๋ยวเราไปสรุปดีกว่าว่าราคาเท่าไหร่ปะและสำหรับราคาของเจ้า bmw สาม สาม ศูนย์ e M Sport ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับ เคยเปิดไปที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น ส่วนลด เจ็ดหมื่น บาทไปเลยนะฮะหนึ่งล้านสามแสนสองหมื่น บาทเท่านั้น ใครสนใจโทรมาได้เลยที่เบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ข้างหน้านี้และสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนทุกความเชื่อมั่นเริ่มต้นที่ เอช พี ซี สวัสดีครับ